ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yes I KORN สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับจำกัดเวลาเยือนนินจาในเครื่องแบบนินจาโซนิกระดับ UR ก็กลับมา return อีกครั้งหนึ่ง ใครที่อยากได้ตัวละครตัวนี้ก็ไปสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้กันได้เลยนะครับ แล้วในคลิปนี้เราก็จะมาสุ่มตามหาตัวละครโซนิกตัวนี้ในระดับ UR กับ ID ไก่ตัวนี้ และเรามาลุ้นกันว่าความดวงดีของเรานั้นจะมาเยือนในวันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลย let's go แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมในคลิปนี้แบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะฮะเพราะตอนนี้เราจะทำให้ช่อง YZE I KORN ไปถึง 10,000 Subscribe ให้ได้นะครับ จากหลังบ้านของช่อง YZE I KORN กว่า 80%ที่เข้ามาดูในช่องนี้ยังไม่ได้กด Subscribe กันเลยนะครับ ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูในช่อง YZE I KORN กด Subscribe คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องนี้กันต่อไปนะครับก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ Let's go เอาล่ะทุกคนและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในตู้สุ่มกาชาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับตั๋วดำ199 ใบตรงนี้ แล้วเราจะได้หินปลุกตื่นและหินพัฒนาฮีโร่ของตัวละครโซนิกตัวนี้ได้หรือเปล่า และเราก็ไปลุยกันเลยนะครับผมใน 10 ครั้งแรกของเรานั้นจะออกมาเป็นอะไรกันแน่นะครับผมก็มาลุ้นตรงนี้กันเลยนะครับผม10ใบแรกของเรานั้นก็ให้ตัวละครไซตามะตัวนี้ก็ต่อยอุกกาบาตตรงนี้ไปเลยนะฮะเพื่อที่ทำให้ตัวละครของเรานั้นมีความดวงดีในวันนี้นั่นเองนะครับผมทุกคนและแสงสีม่วงก็ได้ปรากฏมาแล้วนะครับผมทุกคนและแสงสีม่วงในครั้งนี้นั้นก็คือตัวละครนั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งแน่นอนว่าไอดีไก่ตัวนี้ก็ยังไม่มีตัวละครหลาย ๆ ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครระดับ SSR หรือว่า SR แบบนี้นะครับผมทุกคนก็ขอให้ดวงดีในการสุ่มตามหาตัวละครโซนิกในวันนี้ก็แล้วกันนะฮะโอเคสุ่มกันต่อไปนะครับผมทุกคน 20 ใบของเรานั้นเราจะได้หินปลุกตื่นหรือว่าหินพัฒนาฮีโร่และ 20 ใบของเรานั้นจะได้หินพัฒนาฮีโร่ไม่ใช่สิเป็นหินพัฒนาปีศาจที่ออกมาหรือว่าหินปลุกตื่นของตัวละครโซนิกตัวนี้หรือเปล่านะครับผมและแสงสีม่วงในครั้งนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่อีกแล้วนะครับผมซึ่งไม่ใช่ตัวละครตัวใหม่ของทุกคนนะครับแต่จะเป็นตัวละครตัวใหม่ใน ID นี้นะครับผมเป็น ID ไก่นะครับผมทุกคนโอเค เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันต่อเลยละกันนะฮะเอาล่ะและในรอบนี้จะมีอะไรออกมาหรือเปล่า ก็ยังไม่ออกมานะฮะทุกคนโอเค และเราก็สุ่มกันต่อไปเลยละกันนะครับผมเพื่อความรวดเร็วในการสุ่มตามหาตัวละครโซนิกตัวนี้นั่นเองนะฮะทุกคน ใครที่สุ่มตามหาตัวละครโซนิกตัวนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีในการสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้ในวันนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็คิดว่าทุกคนนั้นจะมีดวงในการตามหาตัวละครโซนิกตัวนี้นะครับผมการกลับมา return ของตัวละครตัวนี้นะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นั้นมันสามารถลบลูกไฟได้ทันทีเลยนะครับผมทุกคนและมันก็ยังมอบลูกไฟให้กับทีมของเราอีกด้วย และในรอบนี้มีการโหลดอีกด้วยนะครับผมและการโหลดในครั้งนี้นั้นจะมีอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่ออกมานะครับทุกคนโอเคและ10ใบต่อไปเราก็กดกันเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้เราก็สุ่มไปแล้วนะครับผม 40 ใบและในรอบที่ 50 ตรงนี้เราจะได้หินปลุกตื่นหรือว่าหินพัฒนาปีศาจหรือเปล่า และก็เป็นระดับ SR ตัวละครตัวใหม่ใน ID นี้อีกด้วยนะฮะทุกคนพายุนรกฟูบุกินั่นเองนะฮะซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า ID นี้นั้นเป็น ID ไก่นะครับผมใครที่สนใจ ID นี้ติดต่อมาหาได้นะครับผมทุกคนหลังไมค์ก็กดกันต่อไปเลยละกันนะฮะ60ใบแล้ว และในรอบนี้นั้นมันก็ต้องมีหินปลุกตื่นหรือว่าหินพัฒนาปีศาจออกมาอย่างแน่นอนและสิ่งที่ได้นั้นเป็นหินพัฒนาปีศาจนะครับทุกคนและบอกเลยว่าหินพัฒนาปีศาจตรงนี้ก็จำเป็นที่จะไปปลุกตื่นตัวละครโซนิกให้กลายเป็นระดับ UR นะฮะโอเคและ70ใบของเรานั้นจะได้อะไรตรงนี้เราก็กดข้ามแบบรวดเร็วกันเลยนะครับผมทุกคนโอเคและในรอบนี้นั้นก็ยังไม่ออกมานะครับผมสำหรับหินปลุกตื่นของตัวละครโซนิกของเราที่จะมาตามหาในวันนี้โอเคเราก็กดกันต่อไป80ใบของเรานั้นที่สุ่มไปในวันนี้ก็ได้ตัวละครระดับ SSR ออกมาแล้วและคำพูดแบบนี้นั้นก็คือราชาแห่งความเกลือนั่นเองนะครับผมทุกคนราชาใต้ดินโอเคนึกว่าจะเป็นตัวละครโซนิกที่ออกมานะครับผมแต่มันก็เป็นราชาใต้ดินที่ออกมาหรือว่าราชาเกลือนั่นเองโอเคก็ไม่ต้องสนใจนะครับผมตัวละครตัวนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วและเราก็กดไปกันต่อนะฮะโอเคและในรอบนี้เราก็กดไปแล้วนะครับผม90ใบตรงนี้นะครับและมันก็ยังไม่ออกมาอีกเช่นเคยเอาล่ะและในรอบนี้ก็คือ100ใบแล้วนะครับผมและในรอบ100นั้นเราจะได้หินปลุกตื่นหรือว่าหินพัฒนาปีศาจเป็นอะไรหรือเปล่าทุกคนและสิ่งที่ออกมาในวันนี้นั้นจะเป็นอะไรเรามาลุ้นตรงนี้กันและแสงสีม่วงที่ออกมาในครั้งนี้ก็จะเป็นแสงสีม่วงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นกระสอบทรายจีนอสนะครับผมและต่อไปก็คือความเกลือนั่นเองโอเคและ110ไปเราก็กดแบบรวดเร็วตรงนี้กันเลยนะครับผมทุกคนเอาล่ะและใครที่กำลังตามหาตัวละครโซนิกตัวนี้นั้นก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีในการตามหาตัวละครตัวนี้นะครับผมทุกคนเพราะว่าการ return ในครั้งนี้นั้นมันก็เป็นการ return ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมหลังจากนี้ก็ไม่มีตัวละครโซนิกตัวนี้เข้ามาสู่ในตู้กาชาแบบนี้แล้วนะครับและแสงสีม่วงที่ออกมาในครั้งนี้นั้นก็ต้องเป็นหินปลุกตื่นและก็หินพัฒนาปีศาจหรือเปล่าทุกคนก็ขั้นมาด้วยตัวละครระดับ SR ก่อนนะครับผม
早速調査を始めますか。
Spring Master ตัวนี้และ Spring Master ตัวนี้ก็เป็นตัวละครตัวใหม่ใน AD นี้อีกด้วยและสิ่งต่อไปที่ออกมานั้นจะเป็นอะไรทุกคนก็ยังไม่ออกมานะครับผมก็จะเป็นเศษความเกลือ3เศษตรงนี้ที่ออกมานะโอเคและก็กดกันต่อไปอย่างรวดเร็วตรงนี้เราก็ต้องได้หินปลุกตื่นก่อนการันตีอย่างแน่นอนในวันนี้นะครับผมดวงของเรานั้นจะต้องมาในวันนี้อย่างแน่นอนและก็ได้มาแล้วนะครับผมหินพัฒนาปีศาจชิ้นที่2นะครับผมในวันนี้ที่ออกมาและสิ่งต่อไปที่เราต้องตามหานั้นก็คือหินปลุกตื่นของตัวละครนินจาโซนิกระดับ UR นะครับผมเพื่อจะทำให้ตัวละครตัวนั้นกลายเป็นระดับ UR ให้ได้นะฮะ โอเคและต่อไปนั้นจะเป็นก็ยังไม่ออกมานะครับผมในรอบนี้ซึ่งตอนนี้เราก็สุ่มไปแล้วนะครับผม140ใบนะครับผมโอเคและ150ใบตรงนี้นั้นเราก็กดไป และสิ่งที่ได้นั้นก็คือความเค็มความเกลือตรงนี้นั่นเองนะฮะทุกคนโอเคและตอนนี้ก็เหลือตัวดำแค่40ใบเท่านั้นนะครับผมในอีก30ใบที่เราต้องตามหาและเราก็ต้องได้หินปลุกตื่นของตัวละครโซนิกตัวนี้ก่อนการันตีนะครับผมเพื่อจะทำให้ตัวละครโซนิกของเรานั้นสามารถปลุกตื่นไประดับ UR ให้ได้ และมันก็ยังไม่ออกมาใน turn นี้โอเคและ10ใบต่อไปเราก็กดแบบรวดเร็วกันเลยนะครับในรอบนี้มันมีการโหลดนิดนึงนะฮะทุกคนและในรอบนี้จะเป็นอะไรทุกคนหินปลุกตื่นหรือเปล่าและแสงที่ออกมานั่นก็เป็นแสงสีทองตรงนี้นะครับผมและแสงตรงนี้จะเป็นอะไรก็เป็นตัวละครนั่นเองนะครับผมและคำพูดของตัวละครตัวนี้นั่นก็คือคำพูดของตัวละครนินจาโซนิกร่างแรกตัวนี้นั่นเองนะฮะทุกคนก็จะเป็นตัวละครโซนิกที่เราต้องมีนะครับเพื่อจะทำให้ตัวละครของเรานั้นปลุกตื่นไประดับ UR ให้ได้และทุกคนมันไม่ได้มาแค่ตัวละครนินจาโซนิกแค่ตัวเดียวเพราะว่ามันมาพร้อมกับหินปลุกตื่นของตัวละครโซนิกอีกด้วยและก็แน่นอนว่าความโชคดีของเราในวันนี้ดวงของเรานั้นมาเต็มแน่นอนนะครับผมในวันนี้ทุกคนซึ่งเราก็สุ่มไปแล้ว170ใบตรงนี้เราก็ได้ทั้งหินปลุกตื่นและก็หินพัฒนาปีศาจตรงนี้นะครับซึ่งก็พร้อมที่จะทำให้ตัวละครของเรานั้นขึ้นเป็นระดับ UR แต่เราก็สามารถไปสุ่มอีก10ใบตรงนี้เพื่อเราจะได้รับหินพัฒนาปีศาจตรงนี้เพิ่มอีกมา1ชิ้นนะครับผมก็ดองไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีต่อทีมเรานะครับโอเคขอเวลาไปสุ่มตรงนี้อีกแค่10ใบตรงนั้นและเรามารับการันตีตรงนี้กันดีกว่านะครับ
A few moments later.
โอเคทุกคนและเราก็มารับการันตีตรงนี้กันดีกว่านะครับผมทุกคนกดไปและก็แน่นอนว่าเราจะได้รับหินพัฒนาปีศาจตรงนี้แล้วก็หินปลุกตื่นเพิ่มมาอีก1ชิ้นตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปปลุกตื่นตัวละครโซนิกให้กลายเป็นระดับ UR กันสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือตัวละครนินจาโซนิกตัวนี้ร่างแรกนะครับผมใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าเพิ่งที่จะเล่นเกมตรงนี้ก็ต้องมีร่างแรกตรงนี้กันก่อนเพื่อจะทำให้ตัวละครโซนิกของเรานั้นปลุกตื่นเป็นระดับ UR ตรงนี้ให้ได้นะครับผมทุกคนโอเคเรามากดประสานรูปภาพตรงนี้ให้หมดถึง4ชิ้นตรงนี้และเราก็ทำการปลุกตื่นตัวละครตัวนี้ให้กลายเป็นระดับ UR กันนะครับแล้วก็ปลุกตื่นตรงนี้กันเลยและการปลุกตื่นในครั้งนี้นั้นก็จะทำให้ตัวละครโซนิกของเรานั้นมีความแข็งแกร่งเพิ่มมาเป็น100เท่าเลยนะครับผมในร่าง UR ตรงนี้นั่นเองนินจาโซนิกในร่าง UR นั้นก็จะเป็นนินจาที่โหดมากๆเลยนะครับผมเป็นตัวละครสาย support ที่สามารถ buff ความเร็วให้กับทีมของเราและสร้างการเผาไหม้แบบพิเศษให้กับทีมตรงข้ามอีกด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีต่อทีมเรามากๆเลยนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกและอยากได้ตัวละครนินจาโซนิกตัวนี้ก็ไปสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้ได้เลยเพราะว่าตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัวละครที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมในร่าง UR ตัวนี้นะครับโอเคและในการสุ่มตามหาตัวละครนินจาโซนิกในวันนี้ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับผมเพราะว่าเราได้ก่อนการันตีแถมยังได้หินพัฒนาปีศาจตรงนี้เพิ่มมาเป็น 5 ชิ้นและเราก็สามารถไปดองได้อีก1ชิ้นตรงนี้อีกด้วยนะครับแล้วใครที่กำลังสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีในการสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้แล้วละกันนะครับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเอาเวลามาดูคลิปนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you next day บ๊ายบาย